เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินหลังเป็นรูปพระปรางวัดอรุณคล้ายเหรียญปี 2506 จะแตกต่างก็คือเหรียญรุ่นนี้จะมีเลขหนึ่งไทยที่ใต้ฐานทุกองค์เพื่อเป็นจุดสังเกตเพื่อแยกระหว่างเหรียญปี 2506 กับเหรียญปี 2509 รุ่นนี้แต่เหรียญกลมเล็กรูปพระพุทธจะระบุปีที่สร้างเป็นปี 2508 เพราะจัดสร้างเหรียญในปี 2508 แต่มารวมจัดพิธีปลุกเสกและออกในปี 2509 พร้อมกับพระสมเด็จวัดอรุณรุ่นปี 2509 นี้ ส่วนพระเกจิอาจารย์ที่ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนั้นล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมในยุคนั้นทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น 1. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ นครปฐม 2. หลวงปู่นาควัดระฆังกรุงเทพมหานคร 3. หลวงพ่อทองวัดจากวันอ4. หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี 5. ผลวอพ่อเนื่องวัดจุฬามณี 6 หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม 8 หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน 9 พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน10 หลวงพ่อเส่งวัดกัลยา 11 หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน 12 หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน 13 หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราช 14 หลวงพ่อโดวัดนามตูมเป็นต้น จึงถือได้ว่าพระสมเด็จหลังตราแผ่นดิน เล็ก เหรียญกลมเล็กรูปพระพุทธเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินวัดอรุณปีพ.ศ.ศาลา 2509 เป็นวัตถุมงคลของวัดอรุณราชวรารามที่น่าใช้น่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งขอครับ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินหลังเป็นรูปพระปรางวัดอรุณคล้ายเหรียญปี 2506 จะแตกต่างก็คือเหรียญรุ่นนี้จะมีเลขหนึ่งไทยที่ใต้ฐานทุกองค์เพื่อเป็นจุดสังเกตเพื่อแยกระหว่าง